เย็นๆหน้านิดนึงนะ
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
ใช่
ก่อนที่ผู้หนวลสองคนจะเริ่มเล่าค่ะ ขอแนะนำตัวชื่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดาวค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรอิประดิษฐ์ชีพ
โอ้ยังโชคดีครับที่ยังไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ
ตอนนี้เช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมประมาณ 6:30 นะครับก็ต้องรีบตื่นนะช่วงนี้ต้องตื่นเช้าหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ละที่ที่ไปก็บรรยากาศใช้ได้เลยนะ แล้วก็คุ้มฮะทริปนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราก็ได้เห็นอะไรในสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับสำหรับคนอื่นอาจจะมาเบื่อแล้วนะ แต่ผมเองนั้นกลายว่าตื่นเต้นซะทุกที่เลยอ่ะ ผมว่าจะลองไปดูสะพานใกล้ๆอยู่ ว่าจะสวยแค่ไหน แต่ว่าอาจจะต้องขออาบน้ำก่อนนะเก็บของสักนิดสักหน่อยไหม ไปสายๆสักหน่อยก็ได้มั้งขอมีแสงกว่านี้เนาะ ลุยเก็บของกันก่อนดีกว่า จะได้เที่ยวแบบสบายใจ <laughs> ออกจากวังกะแค่มาไม่ไกลครับคุณผู้ชมน่าจะประมาณ3กิโลเมตรเท่านั้นเองครับก็จะเจอซอยที่มีป้ายบอกนะ เราก็ไปตามป้ายได้เลยนะครับขับขี่กันช้าๆสักหน่อยละกันครับเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะ
จอดตรงนี้แล้วกันนะเอาจอดเลยครับ <laughs> ว้าวว้าวว้าว
หลังจากที่มาถึงครับคุณผู้ชมก็เจอกับน้องขายกาแฟอยู่นะครับผมเองก็ไม่ได้ถามนะฮะว่าน้องชื่ออะไรนะถ้าหากว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับได้มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมอุดหนุนน้องกันสักหน่อยแล้วกันนะครับกาแฟน้องอร่อยมากๆเลยนะ
คุณผู้ชมได้กาแฟแล้วนะ ก็50 บาทนะครับอุดหนุนน้องได้นะ นี่ครับเหตุผลที่ถอดพ่วงมานะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดใส่พ่วงมามันจะหาที่จอดยากมากๆนะครับ ไม่อยากจะเบียดเบียนคนอื่นนะ แล้วก็ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับแนะนำให้จอดรถแล้วก็ดับเครื่องกันหน่อยนะเพราะว่า เหม็นควันมาก บรรยากาศดีมากๆเลยคุณผู้ชม ดีนะเนี่ยที่เรายัง มาถ่ายมาเดินมาดูบ้างนะครับไม่งั้นนี่เสียโอกาสมากๆเลยนะก็ที่พักแถวนี้ก็มีอยู่นะคุณผู้ชมก็หลักร้อยนะ500 600มีพักเป็นแบบกระโจมอะไรอย่างเงี้ย200 บาทนะไม่ต้องไปกางเต็นท์เองด้วยแต่ผมไม่ทราบนะครับไปกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร Don't worry เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับโอ้บรรยากาศดีมากๆครับ เขามีทาธนาคารกันด้วยนะ มีร้านน่ารักมากเลยแถวนี้ครึกครื้นมากนะครับ
ค่ะจ้าค่ะได้เลยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ มาทาได้แล้วแต่น้ำใจนะครับ เลือกลายหล่อๆไหม
เลือกให้ผมหน่อยสิ
อยากรอใช่ไหม
รออยู่แล้ว
งั้นแน่ฮั่นแน่ฮั่นแน่เอาแบบลายดั้งเดิมแบบคลาสสิกเลยเนาะ
ถ้าอยากหล่อเพิ่มขึ้น <laughs> ได้ได้ครับได้
เย็นๆหน้านิดนึงนะครับ
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
ใช่ โอเคครับ แล้วแต่จะให้ครับ
ฝากถือหน่อยครับ
ได้ครับ เช่าชุดก็ได้นะโอ้แต่เสื้อ
ไม่น่ามีไซส์หรอก
ได้
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาปีหน้าผมจะผอมกว่านี้
เออโอเค รับปาก
<laughs> ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าสะพานเขาโค้งด้วยนะไม่ได้มีแค่ทางตรงนะวันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะแต่คิดว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้นะครับโอเครับได้นะครับเป็นปกตินะ สุดยอดมากเลย
ก่อนที่ผู้หนวดสองคุณจะเริ่มเล่าค่ะ ขอแนะนำตัวชื่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดาวค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรอีกคนหนึ่งชื่อครีมน้องครีม
กลางเส้นสุดของสะพานไม้ค่ะ มีความยาว 447 เมตร เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2528 สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2530 ใช้ในงานในการก่อสร้าง 2 ปีค่ะ
มีชุมชนชาวมอญ400 กว่าคนสร้างไม่มีคิดค่าแรงค่ะ
สร้างถวายหลวงพ่ออุตตมะลูกศรค่ะส่วนวัสดุอุปกรณ์มีไม้แดงกับไม้ตะเคียนค่ะไม้แผ่น 3,557 แผ่นค่ะ ส่วนต้นเสา 2,700 ต้นหงไฟฟ้าไม้ก็ 40 หงค่ะ ที่นี่มีสามเชื้อชาติค่ะ
มีมอญมีไทย มีกะเหรี่ยงค่ะ
ฝั่งมอญทุกเช้ามีอาหารใส่บาตรพระมา6:45ถึง7
ฝั่ง
โมงค่ะ ฝั่งไทยมีถนนคนเดินค่ะ และฝั่งกะเหรี่ยงวัฒนธรรมมีตลาดนัดนะคะสะพานไม้นะคะ เคยน้ำท่วมหัวเข่าพี่ค่ะ
ปีแรกปี38ค่ะ ปีที่2ปี54ค่ะ ที่นี่ก็ท่วมไปตั้งแต่ที่กรุงเทพก็ท่วมไปด้วยแต่ปีสุดท้ายไม่ได้ท่วมที่นี่แต่ไปท่วมสายชายโยกค่ะ
ฉันรัก เป็นศาลากลางแม่น้ำค่ะคือศาลอุทยานแห่งชาติชาวแหลมค่ะแต่พี่ไม่ได้แล้วค่ะค่ะพี่ก็ไปถ่ายรูปเล่นได้ค่ะ
พี่อยากทำน้อง
แต่พี่อย่าเพิ่งเข้านะคะเพราะพี่เข้าพี่จะออกไม่ได้นะ ที่นี่มีแม่น้ำสามสายค่ะ
ทรงสายและทรงกาเวียค่ะสายที่2มีคลี่ค่ะสายที่3น้ำตีแม่น้ำ
สะพานมันนะคะเคยโดนรถ10 ล้อวิ่งทางสะพานไม่ได้เกือบหักค่ะสะพานปูนด้านแทนสะพานปูนมีความยาว150 เมตรค่ะสะพานเสียคลีด้านโน้นมีความยาว238 เมตรแต่ก่อนมีสะพานไม้บัตรอยู่กลางแม่น้ำค่ะหมายความว่าเด็กเล็กข้ามปรับ1 บาทผู้ใหญ่ข้ามปรับ2 บาทที่เขาออกมาสะพานไม้นี้แทนค่ะเป็นสะพานชั่วคราวค่ะสะพานไม้ค่ะระดับสองของโลกค่ะ
อันดับหนึ่งอยู่ที่พม่าค่ะชื่อสะพานอูเว่ค่ะสะพานอูเว่แล้วก็ลอยของกับมีค่ะสำหรับสองก็คือสะพานในที่447เป็นนู่นเนาะ
ผมเองก็เพิ่งจะทราบนะครับว่าสะพานมอญเนี่ยถูกสร้างมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับ ก็นับว่าเป็นข้อมูลใหม่นะผมเองก็ยังไม่ได้ research ดูข้อมูลนะครับว่าสะพานมอญนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์หรือว่ามีความเป็นมายังไงกันบ้างนะครับก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลนะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่สะพานมอญน้องๆก็จะมา standby แบบนี้นะครับพร้อมที่จะถามว่าทราบข้อมูลไหมถ้าไม่ทราบเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะส่วนเรื่องเงินไม่ต้องซีเรียสนะครับให้น้องเท่าไหร่น้องก็เอาตามนั้นแหละนะครับนับว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ช่วงเช้าๆคนจะเยอะนะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นก็จะน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วนะครับหลังจากเคารพธงชาติกันไปผมชอบที่นี่จังเลยอะเวลาเขามีเพลงช่วงเพลงชาติเขาก็จะยืนตรงกันนะคล้ายๆกับทุกที่ในบ้านเรานี่แหละนะครับที่ไหนก็จะประมาณนี้นะไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเก็บเต็นท์ละนะครับต้องเดินทางกันต่อวันนี้น่าจะ100 กว่าโลแล้วก็เดี๋ยวจะแวะตามทางไปด้วยนะครับไกลพอสมควรเลยวันนี้
หลังจากที่เดินเตร็ดเตร่อยู่นานพอสมควรครับผมก็จะต้องเดินทางไปที่อื่นต่อนะ ผมเองลังเลนะฮะผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าสาวมอญที่เห็นเนี่ยเป็นสาวมอญจริงๆหรือว่าเป็นสาวมอญปลอมนะคุณผู้ชมนะ ก็น่ารักเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ friendly มากๆครับคุณผู้ชมเหมือนคุณป้าเมื่อสักครู่ก็บอกว่าให้เดินก็เดินให้หยุดก็หยุดนะก็ขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับที่อุตส่าห์เป็นแบบให้ผมได้ถ่ายภาพนะครับขอบคุณมากๆเลยนะหลังจากนั้นผมก็ไปเที่ยวที่วัดอีก 2-3 วัดนะครับก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากมายเนาะเพราะว่าจะต้องรีบเดินทางนะครับก็เลยมาดูเล็กๆน้อยๆนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับโอกาสหน้าผมต้องมีอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าผมมีนัดกับน้องบอลไว้นะครับว่าจะต้องมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้มาแล้วไม่ได้เจอกันนะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็จะมีน้องบอลกับน้องแตงโมนะคุณผู้ชมไว้โอกาสหน้ามาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ นับว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากๆรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นธุรกิจจ๋าครับคุณผู้ชมคือหลายๆครั้งที่เราไปเที่ยวบางแห่งอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดจริงๆนะ แต่ที่เนี่ยผมรู้สึกสบายใจมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกประทับใจสุดๆเลยนะใครที่ยังไม่เคยมานะก็แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่กันด้วยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
กลับมาที่เต็นท์แล้วนะคุณผู้ชมนะพี่ๆที่มาจากพัทลุงก็กลับแล้วนะครับ ไปคุณผู้ชมเก็บเต็นท์เต็มตัวออกเดินทางได้ตอนนี้ 9:40 นะคุณผู้ชมผมกำลังจะล้อหมุนนะครับกำลังจะออกจากวังกะแคมป์นะ มุ่งหน้าไปที่อีต่องนะครับ ฝนตกคุณผู้ชม ไปรีบลุยกันจะได้ไม่ต้องเปียกมากนะครับขอบคุณครับ
หลังจากใช้เวลาเก็บของอยู่นานพอสมควรครับผมก็ออกเดินทางนะพร้อมกับสายฝนนะครับพี่ๆจากพัทลุงก็เดินทางกลับแล้วนะครับได้ข่าวว่าจะไปพักแถวเพชรบุรีอีกคืนนึงแล้วค่อยกลับไปถึงพัทลุงนะครับก็ขอให้พี่ๆเดินทางปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันต่อครับ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยนะคุณผู้ชม อากาศไม่ได้เย็นมากนะครับแต่ว่ามีหมอกมีเหมยนะ แล้วก็มีฝนตกปล่อยๆผมเองยังไม่ได้ใส่หมวกนะครับเพราะว่าหัวผมเปียกเหงื่อนะคุณผู้ชมก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวรอให้ผมแห้งก็จะใส่หมวกละนะครับปลอกแขนยังไม่ได้ใส่ถุงมือยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ขี่รถชมวิวไปเรื่อยๆนะ สิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือเนินที่ผมจะต้องขึ้นตรงนี้แหละนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าขาลงมาก็ยาวพอสมควรนะครับแล้วก็ทางชันใช้ได้เลยนะผมเองก็เป็นกังวลเหมือนกันครับว่าน้องนวลจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับ ไปลุ้นด้วยกันครับว่าอาการน้องนวลจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเช้านี้นะ หากเทียบถนน3หลักถนนทางหลวงแผ่นดิน3หลักเนี่ยผมเชื่อว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางต้นๆเลยนะที่มีความชันนะครับแม้ว่าจะเป็นระยะทางสั้นๆก็ตามนะครับอีกเส้นหนึ่งก็น่าจะเป็นเส้น105 108ที่แม่ฮ่องสอนนะครับเส้นนั้นก็มีความชันเหมือนกันนะครับแล้วก็ชันมากกว่านี้แล้วก็ยาวกว่านี้ด้วยนะ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งที่มีความชันไม่แพ้กันก็คือถนนหมายเลข101ครับคุณผู้ชมในช่วงที่เราเดินทางออกจากอำเภอทุ่งช้างครับมุ่งหน้าไปที่ด่านห้วยโกนนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มีสิ่งรบทุกหลายท่านนะครับว่าขนานนามเลยว่าแหมขึ้นยากจริงๆนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็ชันนะครับก็เป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน3หลักอีกแค่ไม่กี่เส้นนะที่ยังคงความชันแบบนี้เอาไว้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับปรุงให้มันชันน้อยกว่านี้ได้หรือเปล่าเหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมก็ว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ในถนนบางเส้นบางแห่งผมเองก็อยากจะให้มันคงเดิมไว้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอย่างเช่นเมื่อก่อนถนนจากน่านไปจังหวัดแพร่แพร่น่านเนี่ยนะครับถนนหมายเลข101เนี่ยในสมัยก่อนก็จะเป็นถนน2เลนนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เป็นถนน4เลนไปหมดแล้วนะครับแม้ว่าจะมีโค้งบางโค้งที่ยังคมอยู่เหมือนกันแต่ก็เดินทางสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็เนินหลายๆเนินก็ชันน้อยลงเยอะมากๆนะปัจจุบันก็โดนตัดออกไปเยอะนะครับแล้วก็โค้งหลายๆโค้งก็ถูกตัดใหม่นะครับทำให้เดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ในระยะเวลา1ชั่วโมงครึ่งที่เดินทางเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกวันนี้เราขับชิวๆก็ได้ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะขับจากแพร่ไปน่านหรือน่านไปแพร่เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็คือโอ้โหต้องกดกันแบบหนักพอสมควรนะเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะเจอรถบรรทุกขวางทางพอแซงได้แล้วก็ต้องใช้ความเร็วเยอะพอสมควรกว่าที่จะพ้นนะครับแล้วก็พอจะอีกก็ชะลออีกแบบนี้แต่ว่าในปัจจุบันนะครับขับชิวๆยังไงก็ได้ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ก็นับว่าเป็นเหรียญ2ด้านเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วแต่ว่าใครจะมองมุมไหนนะครับแล้วก็ชอบแบบไหนเนาะส่วนผมเป็นยังไงก็ได้ครับคุณผู้ชม เรา <laughs> ผมไปได้หมดเลยนะผมชอบ หลังจากที่ขึ้นเขามาได้นะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นทางลงเขาอีกจุดหนึ่งที่มีความอันตรายมากๆนะครับ เพราะเป็นโค้งพับนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นระยะทางที่ยาวพอสมควรนะ ผมก็พยายามที่จะให้รถคันใหญ่ๆรถคันหนักๆแซงกันไปก่อนนะครับ น่าจะไม่มีละนะ เดี๋ยวลุยกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจุดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีจุดนี้กับจุดที่เพิ่งผ่านมานะ ที่ผม concern มากๆเลยนะว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝนหยุดตกด้วยนะ ก็เลยเกรงว่ามันจะลื่นนะครับ เพราะว่ามีกลิ่นของน้ำยางพาราที่ตกตามถนนอยู่นะคุณผู้ชมนะ ไปลุยกัน อ้าว พูดไม่ทันขาดคำนะคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ของผมตอนนี้พอมาลงช้ามากๆเกียร์ไม่ดึงนะผมไม่ใช่เบรกล้วนๆนะครับ อันตรายพอสมควร ตอนนี้เบรกหลังผมก็เบรก สุดเลยนะครับ แล้วก็ใช้เบรกหน้าประคอง นะครับโอ้มีรถ ล้อ10 ล้อพ่วงนะคุณผู้ชมนะที่ไม่ไหวนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นเพลาเดียวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ต้องดูกันต่อไปครับว่าเป็นยังไง โอ้ยังโชคดีครับที่ยังไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมนะ โชคดีที่เป็นรถเจ้าถิ่นครับ เรามันรถพ่วงเหมือนกันนะครับ ระวังนะระวังนะ ใจเย็นนะ สำหรับถนนที่เป็นตัวเลข3หลักเนี่ยถือว่าเป็น ถนนที่มีความชันเยอะอยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าความชันระดับนี้เนี่ยปกติแล้วจะมีแค่ ในถนน4หลักเท่านั้น ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านสักด่านหนึ่ง <laughs> แล้วก็ทีเนี้ยผมก็จะต้องใส่ตรงแขนก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะครับ แดดเริ่มมานะ แล้วก็ผมแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใส่หมวกกันน็อกละนะคุณผู้ชมนะ ไปคุณผู้ชมพร้อมลุยกัน เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งที่อันตรายนะคุณผู้ชมได้คอยดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะ <laughs> มะเนียงละอาวครับพี่
อะไรนะ
มะเนียงละอาวพูดถูกไหม
อะไรนะ
มะเนียงละอาว
คืออะไรมันยังไง
เอาสวัสดีไง
อ๋อ โอเค
<laughs> น่าจะพูดไม่ถูกนะคุณผู้ชม เรียกว่าขับใหญ่เลย ไปลุยต่อ ตรงนี้โคตรสวยเลย
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับการเดินทางวันนี้นะตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับผมเองก็แห้งแล้วนะก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ใส่ปลอกแขนเดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมวันนี้ปลายทางผมอยู่ที่ปิล็อกครับ ผมเองยังไม่เคยไปที่ปิล็อกเหมือนกันการมาเที่ยวกาญจนบุรีครั้งนี้ของผมเนี่ยเป็นทริปที่เป็นจริงเป็นจังที่สุดของผมแล้วนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ ไม่แน่ใจว่ามีคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยมาที่กาญนะไม่ต้องลังเลครับแล้วก็ plan ทริปหลวมๆเอาไว้นะ รับรองครับว่ามาที่กาญยังไงก็คุ้มครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาเป็นน้ำตกจุดชมวิวนะครับแถมมีเขื่อนอีกนะเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกด้วยนะว่ามาที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เดียวเนี่ยมีครบทุกรสชาติเลยนะครับ
เปล่าครับมาดูเฉยๆพี่
อ๋อขับเข้ามาดูก่อนนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็น จุดชมวิวโซนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ วิวทิวทัศน์สวยมากเลยนะครับ เขาว่ากันว่าตรงนี้เป็นปางอุ๋งเมืองกาญเลยนะคุณผู้ชมนะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติของเขาแหลมนะคุณผู้ชม ตรงนี้มีโซนจอดรถบ้านด้วยนะครับ สวยงามมากๆแล้วก็มีแพให้บริการกันด้วย สวยมากๆครับ ค่าเข้า40 บาทค่ารถ20 บาทนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวที่น้ำตกเกลืองกะเวียแค่20 บาทค่ารถให้จอดพักรถหน่อยก็ดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวว่าจะลองเข้าไปดูโซนข้างในดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้สุดแล้วกันนะครับ เราสามารถที่จะกางเต็นท์ที่นี่ได้ด้วยนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทเท่านั้นเอง สำหรับคำว่าป้อมปี่เนี่ยก็เป็นภาษากะเหรี่ยงครับหมายถึงต้นอ้อนะคุณผู้ชมนะที่แรกผมก็งงด้วยว่าแถวนี้เขามีป้อมอะไรไว้กันพม่ารามันบุกเข้ามาหรือเปล่านะก็นึกว่าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่นะครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม วันนี้ผมเดินทางไม่ได้เร่งรีบอะไรมากครับ ก็จะมีช่วงที่ขับชิวๆขับทำเวลานะครับ ก็เดินทางกันแบบช้าๆเรื่อยๆไปนะครับ แล้วก็แวะไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ในหลายๆครั้งผมก็จะ plan นะครับว่าจะแวะจุดไหนอยู่บ้าง แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้ plan นะครับ open เต็มที่ วันหนึ่งเดินทาง 200 กิโลบวกลบ ผมว่าเที่ยวได้เยอะนะครับ 3-4 ที่ 4-5 ที่ได้หมดเลยนะมันไม่ได้เป็นประเด็นหลักสลักสำคัญอะไรมากเลยกับการทำเวลาในการเที่ยวนะครับ แม้ว่าหลายๆ ครั้งเราจะไปซีเรียสว่าจะต้องถึงจุดหมายปลายทางตามที่เรา plan นะ แต่ผมเชื่อว่าในหลาย ๆ ครั้งสิ่งที่เราพบเจอระหว่างทางก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่อยากจะให้หลาย ๆ คนเนี่ยไปโฟกัสกับปลายทางมากนะ ระหว่างทางก็มีอะไรให้เราได้เห็นได้ชมกันเยอะแยะนะครับ ขับรถมาไม่นานครับ ขับมาเพลินๆก็จะมาเจอกับน้ำตกเกลิงกระเวียแล้วนะก็เสียดายที่ไม่ได้แวะนะครับ เพราะว่าแวะมาเมื่อวานแล้วนะครับ มุ่งหน้าต่อไปนะครับ มุ่งหน้าที่จะไปอำเภอทองผาภูมินะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันที่เติมมาจากทองผาภูมิก็ยังพอมีอยู่นะ แล้วก็กำลังมองหาปั๊มอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าปั๊มน้ำมันจะมีที่ไหนอยู่บ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยที่อำเภอทองผาภูมิผมทราบมาว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าขามาผมเนี่ยผมขึ้นมาทางป่านะครับ ไม่ได้ผ่านอำเภอทองผาภูมินะ ก็นับว่าเป็นรูทที่มีความสนุกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นการมาอีกทางนึงและกลับอีกทางนึง แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่มาในที่ที่ไม่เคยมาด้วยนะครับทำให้การวางแผนมันก็อาจจะแปลกๆนะ และผมเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมี plan มีอะไรด้วยนะ มันก็เลยอาจจะดูรกรุงรังไปหน่อยนะครับ และนี่ก็เป็นการท่องเที่ยวที่ผมชอบนะครับ มันเป็นเสน่ห์อีกแบบนึงนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวแบบนี้ มาได้ลุ้นดีนะ ในบางช่วงบางตอนมันอาจจะรกรุงรังไปหน่อย แต่มันก็คือรสชาติของชีวิตนะครับ แต่ว่าอันไหนที่มันดูเสี่ยงมากเกินไป ผมก็จะไม่เล่นเยอะนะ เอาตัวเองรอดกลับบ้านไว้ก่อนนะครับ โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ อาจจะมีคำใดไหนเล่ากล่าวแล้วเกินไปต้องขออภัยกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ